สวัสดีค่ะ วันนี้ยะตาก็จะพามาปลูกเผือกกันนะคะ ในกรณีที่ว่าเราไม่มีต้นกล้าของเผือกนะคะ เราจะหาได้จากไหนนะย่าก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะคะ อันดับแรกเราซื้อเผือกมาก่อนนะคะ เมื่อเอามาแล้วเราก็ เอามาตัดบริเวณหัวนะคะ ตรงที่เขาตัดก้านออกไปนะคะ ตัดเอาหัวของเขาเลย ตัดขนาดไหนนะคะ อย่างตัวนี้นี่คือตัวอย่างนะคะ คือย่าเอาไปฝังแล้วเขาก็งอก ย่าก็เลยขุดขึ้นมาใหม่ พอจะไปซื้อมาใหม่เผือกก็ไม่มีวันนี้นะคะ เนี่ย เราจะตัดขึ้นมาอีกก็ได้ ขอให้มีบริเวณหัวของเผือกนี่ติดนะคะ ติดกับตรงยอดของเขา จากนั้นเราก็เอาไปฝังดินไว้2อาทิตย์นะคะ รดน้ำทุกวันนะคะ ขณะที่เราไปฝังดินเนี่ย อย่างตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่เขาก็แตกตาขึ้นมานะ เนี่ยก็จะได้เผือกต้นใหม่ขึ้นมานะ บางทีก็ได้มาต้นเดียว พอโตขึ้นหน่อยเขาก็จะแตกลูกออกมาบริเวณข้างๆอีกเยอะแยะเนี่ย อย่างต้นนี้นะคะ สำหรับต้นนี้ ก็อวบนะคะ ถ้าเราปลูกแบบนี้เนี่ยยอดเผือกจะอวบโตด้วยนะคะ เนี่ยโตเร็วนะ เราปาดเอาหัวเผือกมาปลูกแบบนี้นะคะ จะโตเร็วกว่าที่เราเอาลูกเผือกมาปลูกอีกนะคะ เพราะว่าหัวของเขานี่มีขนาดใหญ่ ต้นที่งอกขึ้นมาก็อวบต้นใหญ่นะคะ ก็จะทำให้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ อย่างตัวนี้ก็คือ ต้นที่ย่าขุดขึ้นมาให้ดูนั่นเองนะคะ เพราะว่าไปหาซื้อเผือกตัวอย่างมาไม่ได้ วันนี้ไม่มีตลาดทั้งตลาดไม่มีเผือกขายนะคะ เราก็เลยมาขุดเอาตัวนี้ไปให้ดูกันนะ นี่อย่างต้นนี้นะคะ ก็ปาดมาเหมือนกันนะ แต่ว่าหัวของเขางอกได้เร็วนะ เพราะว่าไม่มีเยื่อของก้านของเขานี่แห้งปิดยอดนะ ยอดก็เลยงอกขึ้นมาได้ง่าย ก็เลยเจริญเติบโตได้ดีนะคะ วิธีนี้เป็นการแนะนำสำหรับผู้ที่อยากจะปลูกเผือกนะคะ สัก3หลุม4หลุมอย่างนี้ หรือว่าเวลาเราซื้อเผือกเอามากินนะ เราก็อยากจะปลูกไว้ใส่กระถางไว้ หรือว่าปลูกประดับบ้านไว้นะ พอมันแก่4เดือนนะมันแก่แล้วเราก็สามารถที่จะมีหัวเผือกมารับประทานได้นะคะ อันนี้ก็ปลูกเล่นๆกันไปนะคะสำหรับเราที่ไม่มีพันธุ์เผือก เราก็จะมีโอกาสที่จะหาพันธุ์ได้จากการซื้อหัวมากิน แล้วก็ตัดเอาตรงจุกที่หัวนั้นเอาไปฝังแล้วก็รดน้ำนะคะ เราก็จะได้ต้นกล้าเผือกที่เติบโตนะคะ โตเร็วด้วยนะ อันนี้เป็น ข้อคิดสำหรับผู้ที่อยากจะปลูกแต่ไม่มีพันธุ์นะคะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ